รวมกับชาวบ้านนากุดผึ้งนะครับ ต่อไปนะครับ กองทุนหมู่บ้านของเราก็มีกองทุนนะครับกองทุนหมู่บ้านกองทุนชุมชนนะครับกองทุนสัจจะกลุ่มออมทรัพย์นะครับกลุ่มออมทรัพย์และก็กองทุนฌาปนกิจหมู่บ้านนะครับถัดไปนะครับ ข้อมูลการคณะสาธารณูปโภคบริโภคนะครับประโภคนะครับ ก็คือมีฝายน้ำล้นนะครับที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับตึกฝายน้ำล้นฝายกลางนะครับ มีแล้วคือลำพะเนียงเป็นฝายน้ำล้น แล้วก็มีที่นะครับน้ำประปาหมู่บ้านอยู่สี่แห่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีอันนี้คือหัวหน้าคุ้มนะครับบ้านน้ำพุดพึ่งนะครับหมู่ที่7ตำบลด่านช้างจะมีเป็นแบ่งเป็น 12 คุ้มนะครับแบ่งออกเป็น 12 คุ้มนะครับก็คือมีคุ้มที่1นะครับคุ้มตะวันสีทองนะครับก็มีคนนั่งคุณพ่อบุญนำอินทยังเป็นหัวหน้าคุ้มนะครับคุ้มที่2นะครับก็คุ้มอุดมสุขนะครับหัวหน้าคุ้มก็คือคุณพ่อสนั่นบุญเกิดนะครับคุ้มที่3
แล้วก็ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวบ้านกุดผึ้งนะครับ ที่รักทุกท่าน วันนี้นายอำเภอพร้อมด้วยทีมงานนะครับ ได้ออกมาตรวจประเมินติดตามผลงานหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ แล้วก็ติดตามการขับเคลื่อนการทำงาน
ประวัติของหมู่บ้านนากุดผึ้งนะครับ บ้านนากุดผึ้ง หมู่ที่7ตำบลด่านช้าง ตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2514 เดือนสิงหาคม ปีวันตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 เดือนสิงหาคม ปีพศ 2514 แยกออกจากบ้านหนองด่านหมู่ที่ 6 ตำบลด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานีในขณะนั้นนะครับ เนื่องจากการย้ายถิ่นฐานของประชาชนในแต่ละปี และการปลูกบ้านเรือนของประชาชน
แนะนำตัว เมื่อกี้เนี่ยแนะนำตัวเนี่ยอันผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อ่านอย่างเดียวไอ้ซุ่มสิลุกกูสิลุกบ่นอไอ้ซุ่มสิตบมือสิตบมือให้บ่นอเนี่ยเนาะแต่จักเสียจังไหนนะครับน่าจะได้บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดเป็นผู้ใดเสียเหมือนกันนะครับ แต่ก็ว่าเป็นหยังนะครับ มีลูกอยู่3-4คนเดียวฮู้แล้วนะครับพอจับทางได้แล้วอันนี้ก็ถือได้ว่า
ละเอียดในส่วนของการขับเคลื่อนหมู่บ้านศีลห้ารวมถึงโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะคะ ซึ่งในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างนั้น ได้มีการดำเนินการนะคะ ซึ่งเริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช 2565 นะคะ มีวัดที่เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขอยู่จำนวนหนึ่งวัดนั่นก็คือวัดศิลาอาสน์นะคะ และ
เพราะฉะนั้นนะวันนี้นะคะเรามาดูครัวย่อยๆกันนะคะ ก็ในระดับชุมชนนะคะ แล้วก็ในระดับครัวเรือน แล้วก็ในระดับบุคคลนะคะเคยได้ยินโครงการทางนี้มีรักปลูกผักกินเองบ่คะจ๊ะได้ยินไหมคะตอดเงานี่คือได้ยินเนาะนะคะ ผู้ใหญ่บ้านได้ยินนะคะทางนี้มีผลผู้คนรักกันได้ยินเนาะนะคะวันนี้มีมาถามทางผู้นำนะคะ เบิ่งนะคะอยู่ในหนังสือแล้วเนาะ ตามที่ ให้ทางท่านคณะกรรมการได้ดูตามเล่มเอกสารการประเมินนะคะอุ้ยขออนุญาตนะคะก่อนที่ถาม ขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ธีรชยาสาวรบนะคะเกษตรอำเภอนากลางนะคะ ก็ ในส่วนของการสอบถามนะคะ
2 เดือนที่หัวหน้ามาอยู่อำเภอนากลางเนี่ย เน้นย้ำตลอดว่าให้เฮ็ดแผนชุมชนให้เสร็จสิ้นภายในมื้อใดคะจำได้บ่ มาให้กำลังใจอย่างเดียว แต่ว่าท่านนายอำเภอใส่มาหมัดหนักนะคะคันบ่ถามนี่ส่งคือพัฒนาการอำเภอนี่สิเป็นผู้ที่สิบ่ได้ขึ้นเงินเดือนเนาะเฮาก็เลยต้องแลกกันเนาะผู้ใหญ่มือนี้เนาะระหว่างพนักงานอำเภอกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใดสิได้ขึ้นเงินเดือนนะคะค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจพี่น้องเฮาทุกท่านนะคะ เห็นความตั้งใจแล้วก็ใจอ่อนยอบเนาะบ่อยากถามบ่อยากคอมเมนต์นะคะ แต่ด้วยภารกิจเพื่อพัฒนาให้มันดีขึ้นเฮาก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนะคะ
มาอยู่ครับ
อ๋อมีคนอยู่14ปลูก14ปัดโทษเต็มร้อยสวดสวดให้คุ้มแซงอรุณแน่จ้า ท่านพ่อสิไปตรวจเบิ่งเด้อบัดนี้
ครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เห็น ว่าผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านก็ ไปทำบุญไปรักษาศีลอยู่ แต่ว่าโครงการรักษาศีลห้าหมู่บ้านศีลห้านี่ยังบ่เห็นครับ
ยังบ่เห็นเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยล่ะว่าเพิ่นซื่อสัตย์
ถาม ว่า มีการส่งเสริมสุขอนามัยระหว่างแม่และเด็ก ไหมคะ
มีครับ
อย่างไรบ้างคะ
ก็ส่งเสริมแม่และเด็กก็ พอเด็กคลอดมานะครับ เลย6 เดือนไป ก็ต้องแนะนำให้แม่นะครับ ไปหยอด ไอโอดีนกับหมอ หรืออสมประจำหมู่บ้าน
ไปนี่เราจะสามารถ ให้อาหารเด็ก ยังไงคะ
การให้อาหารเด็กให้ครบห้าหมู่นะครับแล้วก็
เอาไล่ไม่ฟังกันนะหมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าหมู่ที่หนึ่งคือหยัง เอาประธานอสมตอบมา ตอบหมู่หนึ่งคือ
อาหารประเภท โปรตีนประเภท มัน
อันหนึ่งหนึ่งคือหยัง
อะไรคะ
หนึ่งคือหยัง
อาหารประเภทโปรตีน
หมู่
สองประเภทแป้ง
นี่รพสต ที่ไปรักษาอยู่อันเสารพสตที่
รพสตกับโรงพยาบาลรักสุขภาพตำบลครับ หมออนามัย
เออ ในสันตะ หมอสามก็ยัง
โรงพยาบาลครับ
โอ้หมอโรงพยาบาล นายไปถามที่ตำรวจนะ เขาไปมือแล้วก็ไปเบิ่งแต่ตีนนั่นมันพอได้เนี่ยเอาเตะลงไป เอา เหยียบตีนกันไม่ได้ นายกไปนั่งนายกไปนั่ง ทดสอบผู้เฒ่า โอ้ยบาดนี้ สองคนแรกนี่คืออยู่ สองคนหลังกับพ่อใหญ่อันนี้หรือว่ามันไม่ซ้อน เอาทำกันนะ เอา โอ้ยไปอยากเขาพ่อใหญ่นี่ก็ได้
ผอ.โรงเรียนนะครับ ก็ผมนายชนะชัยคงสายยาครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองนะครับ ก็เป็นคณะกรรมการประเมินอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่จะมาสอบถามและก็พูดคุยในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ความมั่นคงปลอดภัยนะครับเป็นนโยบายที่สำคัญอีกนโยบายหนึ่งนะครับ ทั้งของรัฐบาลและก็ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
สารพัดนี้นะครับก็จะมีกรรมการที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ แล้วก็ ผู้นำชุมชน ต่างๆนะครับ เป็นคณะกรรมการร่วมนะครับ ท่านปอนิวด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคณะกรรมการในเขตพื้นที่นะครับ ก็ได้ ร่วมกันนะครับ วางแผนนะครับ ก็ได้ สอดส่องดูแล แล้วก็กำกับในส่วนของเรียนเองนะครับ ก็ผมก็ได้มอบ ประชุม แล้วก็มอบนโยบายให้กับคุณครูประจำชั้น แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาต่างๆนะครับ ช่วยสอดส่องดูแล ถ้าหากว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่ ไม่พึงประสงค์นะครับ หรือว่าอาจจะเข้าข่ายที่เกี่ยวข้อง กับยาเสพติดนะครับ ก็จะให้ ครูที่ปรึกษานะครับได้ เรียกนักเรียนมากำชับดูแลนะครับ ถ้าหากว่า
ชลบของตำบลด่านช้างโดยเฉพาะนะครับประจำหมู่บ้าน ซึ่งในของตำบลด่านช้างในภาพรวมทั้งหมดมี 117 คนนะครับเฉพาะชุดชลบซึ่งเป็น ชลบที่แต่งตั้งขึ้นนะครับในส่วนนี้เป็นนำร่องของอำเภอนากลางครับในส่วนของแผนงานที่จะในส่วนของที่จะดูแลรักษาหมู่บ้านได้แบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ ส่วนที่1ก็คือในหมู่บ้านของตัวเอง นะครับ ก็อันนี้มอบหมายให้ทางผู้ใหญ่บ้านว่า วันใด วันที่เท่าไหร่ที่จะนัดหมายของชลบหมู่บ้านประจำหมู่บ้านนั้นลงพื้นที่ตรวจ อันที่สองก็คือในส่วนของในเขตของตำบลด่านช้างมีอยู่2เขตนะครับในส่วนของตำบลด่านช้างก็คือเขต
ท่านนายก อบต.ด่านช้างนะครับแล้วก็ท่านนายกอบต.กระสู้นะครับ ท่าน ตัวแทนส่วนราชการที่อยู่พื้นที่ท่าน ผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับท่านเดี๋ยวได้จะขออนุญาตเพิ่มเติม จากที่ท่าน ประธานนะครับ แม่บ้านมหาดไทยนะครับได้ สอบถามนะครับแล้วถือว่าเป็นโอกาสได้มา นิเทศและก็ เพิ่มเติมแลกเปลี่ยนกับทั้งรพสตซึ่งถ่ายโอนไปอบจ
ขึ้นช่วงนั้นซอยกันเร็วๆเอาต่อ เสียงดังๆแต่เสียงว่าดังคะแนนตก เสียงยังคอยอยู่
เนี่ยค่ะ อันไม่ค่ะคุณอ่ะหน่วยเฟี้ยงเหลือหน่วยหนึงอยู่ค่ะมีผลค่ะ ค่ะมีเลยค่ะมีค่ะ
ไม่ใช่ยางมัน ไม่ใช่ยางมันออกดอก
ไม่นั่นแหละยังมีเห็นผล
อธิบายไม่ว่ายืนถ่ายรูปให้อธิบายอย่างเดียว
บ้านนี้มีผลคือบักเฟี้ยงนะครับบักเฟี้ยงบ้านเรา
ปลูกอย่างแน่พุ่น
นี่ครับปลูกผักอันนี้คือ ต้นชูรสนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าครับต้นชูรสนะครับข้างในก็เป็นผัก นะครับบักพริกกำลังเป็นหน่วยเขือเทศกำลังเป็นผลครับบักพริกครับ บักพริกบักเขือตรงนั้นก็จะเป็นผักกาด หอมนะครับผักกาดเขียวปีเฮาครับ ตรงนี้ก็คือเป็นผักเขียวปีไว้กระดองผักดองนะครับตรงนี้ครับผักดอง ตัวนี้คือ พันธุ์มันนี่คือออกจากผักสาลาครับตรงนั้นได้เม็ดเกิดมาจาก
เชื้อเพลิงนี่ครับ ทำได้เชื้อเพลิง ประหยัด
เอาผู้ใหญ่อธิบายให้ฟังหน่อยสิปลูกอะไรบ้าง อันนี้บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
กินเองครับ
เอา
มีผักอะไรบ้างคะ
เอาอธิบาย
อันนี้จะเป็นต้นหอมนะครับ อันนี้คือหอม กะหล่ำนะครับ อันนี้ผักกาด กาดจอดผักกาดนั่นห้องบัดนี้มันแก่แล้วก็ประมาณนี้ คือผักที่ลาว เป็นที่ลาวครับ อันนี้คือ อะไรนะครับ
ใช่ใช่
ปลูกได้ไหนปลูกที่ดี
ปลูกแบบไล่ระดับ
เก็บเบี้ยมันไหม
เอ้า
เอากรรมการมาถ่ายรูป ไปหลังบ้านไปหลังบ้านไปหลังบ้าน
ขออนุญาตเป็นขัดหลังบ้านเพราะว่ามันมีหมาอยู่เดี๋ยว
เอาแค่นี้
ไปได้อยู่ค่ะไปคนเดียวพอหลังบ้านในไหน
เอาถ่ายรูปกับขยะเอาพวกเรามายืนอยู่ข้างหลังขยะ แล้วยกขึ้นมาเลย
ซาเล้งสิ่งขนาดนี้ค่ะ
ไป ไป ไป
อย่าเฝ้าตีดีกะอย่าเฝ้ายอง ให้ไว้หูฟังหูเบิ่งสาก่อนเด้อแม่เด้อ เพิ่นก็ยังว่า อดสาแหนกินข่าต่างขิงว่าซั่นว่า อดสาแหนกินลิงต่างกระต่าย อดมาฟังนายอำเภอคนผู้ฮ้าย ซ้ำพอผู้เพิ่นดี เอาละนะครับ สำหรับมื้อนี้ ทีมงานของหมอลำตีเสียน้อยลมหัวกุดกะสิขอเซาแต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับผม ในสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางคณะกรรมการหรือประธานหรือนายอำเภอได้พูดไปก็พูดเพื่อที่จะหยั่งเชิงทดสอบว่าผู้ใหญ่บ้านจะอารมณ์นิ่งไหม จะโกรธจะเครียดไหม จะซีเรียสจะเครียดไหม เพราะตรงนี้คือบุคลิกของผู้นำทั้งหมดเลย ถ้าผู้นำนายให้อันเฮ็ดอีหยังก็อยู่จังซี้ อาราธนาศีล ปาณาติปาตา เวระมณี ศีลเอาจังซี้ แต่ผู้ใหญ่ก็นิ่ง ถึงแม้จะไม่ได้ ปากเนี่ยเบิ่งทั้งเพดาน แต่หูเพิ่นน้อยเพิ่นเงี่ยงฟังเขาอยู่ เขาว่าสุรากับสุรานะครับ อันนี้แต่บุคลิกโดยรวมทั้งผู้ใหญ่และผู้ช่วยก็ยังถือว่าดีนะครับ เป็นบุคลิกของผู้นำ อันนี้เป็นการทดสอบของนายเฉยๆ ที่ได้พูดไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ สำหรับบ้านนากุดผึ้ง อันนี้ก็ขอชมสำหรับคำพูดคำจาของคณะกรรมการนะครับ ถ้าหากว่าพูดสิ่งใดไม่เสนาะหู เสนาะตา เสนาะปากนะครับ อันนี้นายอำเภอก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นการทดสอบ เป็นการประเมิน